สวัสดีแม่บาโปนกรุบกรุบเคลียบาทอย่างไรก็ฮบายเด้อโมเดอร์นี่นี่นี่อันนี้บายอนายโอนบาทนี่มามามาอันนี้
หรอ
อันนี้จรวเดี๋ยวเธอไปปรึกไม้บัตรนี่จรวเลยของแท้แน่นอนนะครับเนื้อสเนกเงินมะลุนี่นี่นี่มะลุจรันยางบัตรนี่เด้อ
ลูกเสือนี่ มันลวกบอก
มะลุบัตรโอ้พี่น้องพี่น้องโมเดอร์โมเดอร์บาย ขาดไม่ได้เลยครับคือ ผักเวนเด้อจะงานบาทโมเดอร์
กระ
นาตลกมา นี่ครับ กีฬาฮุบายของตลกจะงานจำมือหน่อยจะงานแบบหน้าบัตร นำไป
นะ
เดี๋ยวมาก็มาดูชอนหนู
แล้วนี่จอนอยู่เอาไว้
อ๋อ อืม จะงานบัตรเออ
จะด้วย
ทราบเลย
อืม
เตรียมชอบทราบเลย
อืม อืม
งานจะมาทำหนึ่ง ยังเยอะ
มีเจ้าหนุ่มห้องแต่ละองค์จองใจ จะรอชื่อว่า อีเต้า จะรอมุกคนเนี่ยจะดูก็อ่อนมุกคน
ไม่หน่อยจะงานเดียว มาใครทำเจ้าไปเดี๋ยว
อ่า ยุบไหม เออมันจะจุดพระเวนะเอง
โอ้ฮะมัน ให้คือ นำน่ะ
คือบางตลกนี่ ตอนเอง มันเรื่องพี่ดองเนี่ย
นำนะ
คืออันจองเกิด
เราอยู่
อยากจะรู้ค่ะ
อืม
อันจึงออกงออเจ้า
อืม
งานโอ้ย
งาม
เธอจะเอาจะเวียนนี่เวียนซี่มาเฮ้ย
อ่า
เงบอะไรเออตัวเล่นโมไปนะ เฮ้ยชื่อนั่นไง
เจ็บเจ็บ
ไอ้เนี่ยอย่ามายิงตรงนี้นะมัน
เร็ว
จะเดินใจแต่ยากินข้าว นี่ไอ้ตัวเล่นตึกกระเงือบไอ้ยะเอ้ยตัวเล่นกระไอ้ไว้แมวเงือบมาเนี่ย ไอ้ตัวเล่นตึกนี่ที่เนี่ยขโมยวะนี่
เล่น
เล่นเล่นที่ไหน
อืม
ฮะ จะเมื่ออยู่ไว้เนอะไอ้ซีบายรู้จัดการอันนี้แต่
เซ็ตเซ็ต
ไม่เอาอย่างไรนี่ไปเล่นกับใครนี่ ไปเล่นน้ำที่ไหน ไม่ไม่มีน้ำที่นู่นหรอก
นู่นตรงนู้น
ไหน
มันฝนตก นู่นตรงนู้นที่มัน
มือเนอ
อันนี้เรื่องของเรา
อืมเป็นไง
น่ะ
อืม นี่ตัวเอ้ยเหมือนกัน
เจ๊
ไอ้อะไร ไอ้ชี
อืมตัวกัน
จานเจนะ
เออก็งานเราคือเรากิน ตัวเออ
แม่โดยการแบบตรวจโดง
ตัวเออเจ้าข้างหลังพักเลย เอาเรื่องมาช่วยก่อน
อืม
มันจะ ตัวเล่นจีเน่ไว้นะ น่า ไปอาบน้ำเลย
ไม่ใช่
อ่า
น้องเอง ยายบอกตัง
ไปอาบ เขาจ้างทำไม
หนูก็ขอ ตังค์ซื้ออันนี้
ไม่ต้องเลยไปซื้อไปให้ใครกินนี่เล่นกับอภอให้ยังแก้เหรอ เปีย
แม่ซื้อไปให้ใครกิน
นั่นเหรอ
อืมอืม
ไปให้ซื้อให้ใครกิน
ตรวยไอ้อืม นี่ก็เช็ด
ยายเร็วๆขอสิบบาท
เฮ้ยมันไม่กลางสิ อภอเอาหนูส้มได้ยังดินอาไป
ไม่ใช่
เอ็งตัวเล่นติ๊กโมไปตรา ฮะ
ลวกโดงจากนั้นอยู่ทุกคือลวกมาไปนอนนี่ไปเอ็ม
เออ จุก
ขอตังค์ก็ไม่ได้
เฮ้ยจุกน่างงเด็กเนี่ย
เอากินเอากิน
เธอเธอไปยาจีเยอะเยอะเยอะ
เฮ้ย เล่นที่ไหนมา อืมอืม มึงอะ ลองซื้อไปเล่นน้ำโอ่งเขาไม่ได้นะ เออ บุกปี จะมดลืมหลัง
ฮะ
มดไอ้ลองลืมหลัง
อืม
นั่นน่ะ เออ ยอมนึงจะดับปลาจี
นะ
ปลาปี นี่เรามัน นี่ขนาดกระดาวเนอะ อืม ขนาดกระดาวกับปุ๊กนะ
สมอยโนตาเลนั่นน่ะ
อืมปุ๊กจะได้โอ้จะเริ่มตี จะเทปที่วันเจ้า เหมือน ที่บ้านที่มันลุกมีจังไง ที่ก่อนก็ ที่บอก
งานตีไหนจุด
ไปอย่างเงี้ย ไม่น่ะสลอกสกอไม่ลงเมียนด้วยอ่านใจ
เด้งมา
เออ
น้องรถงี้เนาะ
เอออ่ะบางที่ดำ
อืม
ก็จะติ้งจุลกับบ้าก็จะเทจุลดูไง
จังตีไหนมาอยู่ๆหนวดผาเวนมาที่ไหน
เออ อ่ะมาเลย
ฮะ
เฮ้ย